สวัสดี ที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่าสิ่งนี้เป็นบาปสิ่งนี้เป็นบุญ บาปคือความชั่ว บุญคือความดี แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง คือไม่ให้ทำบาปเพราะบาปนั้นทำให้เราเป็นทุกข์ กุศลสูปสัมปทา ให้พากันทำบุญกุศล นี่เป็นคำตักเตือน ที่พระพุทธเจ้าได้มีเมตตากรุณา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายว่า เมื่อไปทำบาปไปแล้วนั้น เขาจะได้รับความทุกข์ทรมานต่อไปอีกเป็นเวลาอันยาวนาน ก็เป็นที่น่าสงสารพระองค์จึงตรัสแนะนำให้ เมื่อทำลงเมื่อเราไม่สามารถจะละได้ก็ต้องหาวิธี ให้คิดว่าตัวของเราที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันยากยากนักหนาที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วเมื่อมาทำบาปซะแล้วเราก็จะไปกลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก มันก็ทำให้เรา เสียโอกาส เมื่อเป็นเช่นนั้น หนทางใดที่จะ หาทางละได้ เพราะว่าบาปนั้น มันเป็นสิ่งที่ มีเป็นเกลื่อนกลาด เมื่อทำผิดลงไปแล้วมันก็เป็นบาปทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาคิดได้ว่า ตัวเราเนี่ย มันต้องไปเกิดอีกมันต้องไปมีภพมันต้องไปมีชาติ แล้วบาปนั้นน่ะมันตามไปก่อความทุกข์เข็ญให้ เราก็คงมองเห็นแล้วว่า คนที่มีความทุกข์มีความยากมีความลำบาก มีความเดือดร้อนล้วนแล้วแต่บาปส่งผลทั้งนั้นอายุสั้นตายเร็วพลันเป็นบ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์ยากจนข้นแค้น มีแต่ความ ทุกข์ยากยากโดยว่า มีคู่ก็ตายจากไปมีลูกมีหลานก็พึ่งไม่ได้ก็สารพัดที่มันจะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากกรรมที่ตนได้ทำไว้แต่อดีต เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้แนะนำว่าเราอย่าไปทำ ตลอดจนกระทั่ง ความเป็นพระภิกษุหรือความเป็นนักบวช ยิ่งจะต้องมีความระมัดระวังเรื่องบาป ยิ่งนักหนา เพราะว่าไม่ใช่ว่าเมื่อเป็นพระภิกษุหรือว่าบวชแล้วในพระพุทธศาสนาแล้วก็จะได้แต่บุญอย่างเดียว แต่เมื่อทำผิดบาปมันก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นพระภิกษุหรือว่าเป็นฆราวาสหรือว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นคนใหญ่โตมีเกียรติยศชื่อเสียงใหญ่โตมโหฬารหรือว่าบุคคลผู้นั้นจะยากจนข้นแค้น เมื่อทำบาปแล้วได้รับผลเสมอกัน เช่นเดียวกันกับการทำบุญ การทำบุญนั้นสร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลภาวนา สุดแล้วเมื่อทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็เรียกว่าเป็นบุญ ให้ทานก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญ ภาวนาก็เป็นบุญ ช่วยเหลือสงเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นบุญแสดงธรรมก็เป็นบุญฟังธรรมก็เป็นบุญ ช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากก็เป็นบุญ บุญก็มีเกลื่อนกลาดเหมือนกัน มากมายที่คนที่จะทำได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อได้คิดว่า เรานั้นเป็นมนุษย์ยากนักหนา เราก็ควรจะคิดว่า อะไรที่มันเป็นบุญที่จะติดตนตามตัวเราไปเป็นเสบียง บุญนี้เท่ากันก็ว่าเป็นเสบียง เมื่อคนเป็นเสบียงเดินทางแล้วมันก็ไม่ลำบาก คนที่ไม่มีเสบียงเดินทางแล้วมันก็ลำบากนักหนา เพราะฉะนั้นบุญเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า ไม่มีอะไรที่จะมาเอ่อ เป็นที่พึ่งแก่เราได้ เราจะไปพึ่งลูกพึ่งหลานพึ่งญาติพึ่งมิตรให้เขาทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้มันก็ยากนักหนา นานๆก็จะทำสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่เราเป็นผู้ไม่ประมาทสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ เมื่อสร้างบุญสะสมบุญสะสม บุญกุศลไว้มากแล้วบุญก็จะเพิ่มพูน เมื่อเพิ่มพูนมากแล้วก็กลายเป็นวาสนากลายเป็นบารมี ส่งเสริมบุคคลผู้นั้นให้ได้ถึงสวรรค์และนิพพานอย่างนี้เป็นต้นสวัสดี
สาธุ